สวัสดีพี่น้อง มาหอดบกผูกแขนยายพันธุ์พี่น้องแม่ตู้ส้มบูเถา
อืมสบายดีผู้เฒ่าผู้เฒ่าผู้นี้ผู้เฒ่าขึ้นเฮือนบ่ได้
สบายดีพี่น้อง
เพียงต่อผ้าหมอ
จะความจะว่าหยังไปสำรวจมึง
มึงเด้อขึ้นกันไปเนาะสีแดงปะ
ไม่แดดได้เฮ้ยแดดได้
อ๋อเขาหล่อเพื่อนน่ะ
สวัสดีพี่น้องรอลากดินเลยเบิดสภาพ
รอรอลากดินรอลากคนสบายดีพี่น้อง
มันของไงมันเนาะ
สบายดีเอฟซีทุกท่านยามเช้าๆผูกแขนไม่ใหญ่พัน
ซื้อไงอะไม่ถูก
ไปห้องสติ๊ก
อ๋อเงินลายแฮะ
ทางอยู่ซื่อเออเพิ่นให้เป็นมือกล้องซะนั้น
ถูกเลยเนาะถอนเนาะ
แบ่งพันรถล้าน
หาซิปเนาะ
เออกลัวระบาวอยู่
โอ้บุคือดอกใส่หาซิปพี่น้อง
ใส่แสนใส่แสนพี่น้องสองแสนแห่งดี
เออ
เออเนี่ยนั่นจังหวะล้านหนึ่งสองสามสี่
สามสี่
แต่ก็เตรียมไว้คือเก่าบ่
ก็มีตลาด
นับแล้วแต่ก็เตรียมไว้คือเก่าบ่
อ่าโอ้มันเก่งกว่าระบาวมันหาเงินเก่งกว่าระบาวตัวนี้
ดีมีแฮงเด้อควันเลยควันมาเด้อหาเด้อห่างแบบนี้สุขภาพแข็งแรงแบบนี้เนาะให้เงินเป็นของโฮมได้ลูกหลานหาแสนหน่อยนะเนาะเงินผ่านผู้ใหญ่เพิ่นทางเมืองนอกน้ำสี่แสนบาทของข่อยก็เลย
ว้ายกูบ่ได้ถอกกูตัวคะแนน
เอ่อให้พรเพิ่นแน่ทางผู้ใหญ่ทางเมืองนอก
โอ้ยมันสิเฮิงสิสังดิ
สิแล้วเลยสิแล้วเลย
หลายๆอย่างหมื่นเป็นพันเป็นพันเป็นแสนเป็นล้านเด้อให้หลับรวยอยู่ดีแม่งเด้อ
จับเพิงสั่นเลย
สั่นบ่มือกล้องพี่น้องมือกล้องนี่มือกล้องสั่นเลยมือไปนะเขาเขาลาว
เอาใส่ถุงมาใหญ่อาลูก
มีใหญ่แม่ง
สบายดีพี่น้อง
เหมือน
ยามาสิเป็นเมียให้อยู่สบายดีสบายดีสบายดีพี่น้อง
ทั้งนี่แม่ครัวสอรี่แม่
สบายดีพี่น้องสบายดีทุกคนเด้อ
ได้ยังกินสาวเอ้ยยังลาบหมูบ่
ลาบหมูแกงหมู
อ๋อ
ปลาดุก
อืม
ไปสั่งปลา
เสียงข้าวคั่วบ่ได้ข้าวคั่วบ่นี่อยู่สบายก็ไม่ได้เหมือนมันเมนู
เราเลยออกมาแล้ว
ตามเลยผ่าน
ก็ให้
มาเศร้าให้เชิงมันมาเศร้าไม่แต่
ว่า
เศร้ากับมันยัง
ข้าวคั่วบ่นี่
เออนี่ไอ้แอมพาไปเหียบร้อยเนาะ
เข้ามา
ทางในได้เก็บไปแล้วบ่
นี่แล้วข้างในนะ
อืมแค่นี้บึ้งวะ
ขึ้นมาขึ้นมาข้างล่างข้างล่างนี่
ให้ออกง่ายเนาะขอบขอบคุณไว้ขอบใจเบิ่งเนี่ยยายทางเมืองนอก แม่ทางเมืองนอก
ขอบคุณเด้อผมมาส่งอันผมว่าแม่บอก
ผูกแขนอืม
เอาผูกแขนยังไงขอให้อยู่ดีแม่ขอให้มันในนี้เนี่ยร่ำรวยมีหมื่นนะมีแสนมีแสนมีล้านให้ขึ้นละลายมีอย่างมีดีเด้อขอขอบคุณเด้อ
เพิ่นเป็นคนลาวกันแหละคนลาวกันเฮา
ลงไปแล้วที่เข่าเนี่ยลงไปยัง
แต่ว่าผัวมาให้ก็อยู่ดีมีแฮงเด้อ
มาเดียวพ่อบ่ไป
อ้าว
เงินไหลนองทองไหลมาเด้อพี่น้องเด้อ
ไปติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
ช่องหยังซื้อช่องหยัง
โอ้นุ่งหลา
พ่อเลยนะเฮ้ยเข่าด้วย
มึงพ่อเลยเดี๋ยวนี้เอากับพ่อกันได
เอาทางน่ะมันบ่ยุกไปพุ่นน่ะ
พ่อมึงพ่อ
เอามาตื่นน้ำตาตัวนี้นะกินมันบ่ยากนะ
เอาอีกแล้วแก้อีกแล้วผมจักชื่อแม่เจ้าซื่อๆได้เดี๋ยวนี้นะอย่าเรื่องมาหาใครพี่
ยายพันธุ์เก็บแล้วไปแล้วข้างในอ่ะเบิ่งเขาเบิ่งเนี่ย
อันนี้พามันเจาะอีกอันตัวนั้นมันฝุ่นนี่แจงมันใหญ่ฮะเห็นในนี่มัน
อืมเก็บแล้วไปแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวตื่นแล้วแล้วก็ตื่นแล้วกับพันเอา
เฮ็ดใหม่บ่
เก็บใหม่นะ
อันเก่า
อ๋อประตูนี้อันเก่าแต่พาไปเหียนใหม่ก็เบิ่งให้ลงลงก่อนผมมันนะบ่อย่างนี้สาวมันนะบ่ผู้สาว ไม่ดูสาวสำเทาเบิ่งสาวเข้าไปเนี่ย มึงเลยสาวมึงได้ทางหลุมก็มีพี่น้อง
สังเกตเสือนะเสือคู่นี่นะยังขาดหนึ่งนะนี่มันยังขาดหนึ่งนะนี่
นี่เนี่ยมันก็ภาพหล่อหมูเลยที่สุดเลยพี่น้องอะ
ขอบคุณครับ
หนุ่มโสดนะก็รอเลยหรือว่าโสดละ
โสดแต่บ่สด
ลูกแสดงนี่อืม
นี่ลูกอีเสือแดง
อืม
บ่เหลวอันนี้บ่อันบักข้างโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยยังไรยังไรยังไร
ยายพ่อมามาได้ไหนยายพ่อมามาอย่างไร
รถบ่มีเบรกเราเขาแก่ครับคุณ
ไพ่ส่งไพ่มาส่ง
หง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 
เออ
พักกระลุกกระลุกมา
หวยมันบ่มีเบรกพักอีไก่ได้กูอยากตายเว้ยตายแล้วพักกะเพรานะวะ
แกบ่ต้องย่านตายว่าซะเอาพามา
เอามันรอดตายมาแล้วเดือนแล้วเราอะแล้ว เนาะลังกินเขาแล้ว
สบายดีสบายดี
กินเขาแล้วพี่น้อง
เออกำลังกินข้าวพี่น้องเอ้ยมาเด้อแซ่บๆกันพี่น้องเนาะ
ไปแล้วห่วยมันขึ้นตั้ง
สบายดีหรอกน้อง
กูไปนี่กูยิงอย่างเดียว
กินข้าวแล้วแต่กับแก้มตอน
อืม
กันเฮาที่ยิงยังมันถือกระปางหัวมันเด้เฮาบ่เห็นคนกูยิงขามันลบลงโลดว่ะ
อันขึ้นมานี่มีเฮามีว่างมีโต๊ะแล้วก็ลุงเลินป้านนั้นเอาไปเกือบบ่อยู่
ว่ามันบ่แม่นน้ำหนักน้อยๆเนาะ
โต้นั่น
10กิโล
คันโมเมนโตก็สูง
จะคนนะเอาไปเลยจะคนเขามาเอาเรา
สามสี่
เดี๋ยวมองเอาคันมันเอาผ้ามา
สามบ่
แข่งหัวขา
บ่
โอ้คันมันมันถือผ้าอันที่ออกมานํหน่อยเฮาแข่งขาด
มีลุงเลินมี
ว่าง่ายๆซะ
เลยนี่
เออเจ้าเป็นคนเตะนะเออ
ปากแตกเลยเฮาเห็น
ลุงวางหน่วยก๊อตนี่ได้เลย
ปากแตกใส่กับมือยังตีนพาดกับเอิกอีก
เออ
มันใส่แห้งเจ็บแม่มัน
สภาพพี่น้อง
ช่วงเวลานะ
คนแบบคนใหญ่เนาะ
ลมพอดีเลย
ผู้กันผู้เออผู้ก่อการร้ายคนใหญ่ใหญ่เนาะ
บ่ได้ เออ
อืม
เก้าสิบกว่าโลวันนั้น
เก้าสิบโลบ่
เออ
ป้า
อ้วน
คนบ่ได้อ้วนแบบเนื้อหนังแบบมีแต่เนื้อหนังโลด
แต่คน
เออ
มีแต่ซีน
ใหญ่เนาะสูงเนาะ
มันยาวมันคนสูง
อืม
อืมคนใหญ่คนสูง
ใหญ่ ร้อยแปดสิบกว่า
คนที่มา
คิดว่าน้ำหนักหกสิบกิโลถีบมันลบมาลบเองหมอผู้ถีบนะ
อืม
อ้าวแล้วหลุดใหญ่ที่ไหนเนาะเป็นหีบลงหรือได
เออ บักโต้ถีบมันท้องบาท บักโต้ล้มลงหันเขาอยากมันลิ้วใส่บักโต้โดดเข้าไปโลด
โต๊ะใช้ตำรวจบอก
โต้นี่แหละ
โต๊ะเฮานี่เออ
อืม ลิ้วของกระใส่มันจับ แขนดึงทื่นออกมาโลด จับบ่ามันตะกี้ก็เกี่ยวข้อมันเข้ากันแล้วนี่บ่ได้ จับแขนถกดึงเข้ากันได้ถกมาแห้งดึงสาดมาที่ตีนเอาฟาดนำเลยทึบ
เออ
เตะเขาอันนี้ปากแตกเลือดปากผุดบุบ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 เลย
ลงว่ะเนี่ย เออ
มันลงลงใส่กับบักซิมเลย เอาเอาว่ะแต่มีคนลงมาลงใส่กูอีกกูเห็นกัน
เอ้าตอนนั้นตอนมาจามนั่นตำรวจอยู่นำเจ้าอยู่ซะเออ
เขามอบมอบเขาบอกกล้าเข้ามาน่ะ
มีแต่คนในหมู่บ้าน
เออกอง
บ่กล้าตำรวจก็ได้
แองเต็กโอ้ยมันว่าแล้ว
ตำรวจ
ไผสิกล้าเนาะมันว่าเขาเจ้าเขา
อืม
อืม
เจ้าก็บ่กล้าเฮาก็บ่กล้าไผสิกล้าเสี่ยง
ขโมยแม่ทหาร
เขา
ตายเนาะ
มาบอก
เปิดสาตำรวจมาบ่ทันนังเนาะ
เวลาน่ะ เออขนาดพ่อบ้านเรามันมันยืนหาเนาะอยู่กับข้าวกับเฮาเนี่ยบ้านผมเออ
มันพอดีแต่แต่โตด่าหัวมันน่ะ
เจ้าเข้ามาใกล้ดูหัวข้าบ่ถือนี่เข้ามาใกล้ดูหัว
เขาด่านี่เขาด่าหัวมัน
โอ้ยบอกเรา บ้านเจ้าน่ะค้าค้าผมเที่ยงมันบ่เกิงเนาะ
บ่ตำ ตำรวจมันก็มีหลายหน่วยทั้งหน่วยปราบปรามทั้งหน่วย
เดี๋ยวมันดึกลงใส่นั่นน่ะเดี๋ยวสิเต้น
ทั้งหน่วยปราบปราม
ป้าป้ามก็โทรหามือนั่นน่ะ
ทันเนาะ
เขากะเอิญเนี่ยเลิกเลยได้ไอ้วางเลยเขาบ่ได้ลงได้เขาว่า
อ๋อเรื่องอันคนที่มาทำลายข้าวของเฮือน
ไอ้หน่วยป๊อตอาร์มี่
แม่ตู้ฟันพี่น้องแม่ยายพันธุ์ล่ะ
ทหารหน่วยกล้าตายโลด
เอาเนี่ยเขาเป็น
เออเมื่อเลย
เขาเป็นตำรวจนะนะเพราะว่าตำรวจปราบปรามหน่วยรุดหน่วยรุด
เอ้ยง่ายซะ
ใจแท้ว่ะเบิ้งกับใจกับกูนี่ว่ะ
สองสองสาม
อันแรกยังพ่อ
ที่มาซักยาอยู่พี่น้องวัคซีนเฮา
ยานี่สำหรับซักได้แต่
บักเอนะ
คนบ่ท้อง
คนบ่ถูกยา
กับบ่ให้ลูกอ่อนก็จักบ่ได้
มันชูมันชูแต่คนทุ่งคนทูบยังไงทูบ
สบายดีพี่น้อง
ควันควันมาแล้วบ่ยาย
ขวัญมาภูมิใจหลายดีใจลูกเต้าหลานเล่นหุ่มมาผูกคอต่อแขน
อืม
มีแห้งมีเงียบเปลี่ยนใจดีใจแหละเดี๋ยวนี้ลูกเต้าหลานหลายคันเฒ่าไก่ก็เบิดครอบครัวมาผูกแขนแม่ใหญ่นี่ลูกชายหลานชายหลายล่ะดีใจแม่ก็
ขอบใจแม่ทางเมืองนอกหลายเด้อ
ขอบใจเด้อ
ที่ได้ช่วยเหลือเนาะทางนี้เนาะก็50ดอลเพื่อขอให้แม่เนาะทางเมืองนอกอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงเนาะ
โดย ขอให้อยู่ดีแม่งเด้อให้มันยืนเข้มแข็งให้ร่ำให้รวยกว่าเก่าเด้อ
สาธุ
แหมมันไอ้หลานั่นมันตายแล้ว
อย่าเลยพี่น้องเอ้ย
มันก็เอาโหลดนะบริวาร
กินอยู่บ่ปะ
เออสบายดีสบายดีพี่น้องอิ่มแล้วเด้อพี่น้องอิ่มแล้วยังพอได้ลุก
สบายหลายรอบพี่น้องนะโอ้ทางนั้นทางนี้ยังบ่แล้วพี่น้องยังกินข้าวบ่แล้ว
อ่านะ ยิบ
ยังแบ่งกัน
แฟนคลับนั่นหาผู้ผู้เบ เอาให้แน่สองคนนั่น
นี่เนาะโอ้ย
โสด
สวดมาซ้อมก่อนนะ
สบายดีพี่น้อง
อันนี้ผมมากับฟงที่ใหม่
เพิ่นเอาให้เมื่อเกี้ยว
พอเผาเอากระยา
สวดมาซ้อมพี่น้องเนี่ย
นี่บ่วาง
สูตรบัดทองได้พี่น้อง
วางเอ้ยผมหากับพงสีใหม่บ่เอาเอาเอาอย่างนั้นน้อย
คนยังน้อยผมเพิ่นทางก็เปลี่ยนสีใหม่เพิ่นว่าไม่ใช่พันว่า
น้อย ผมหากับเป็นสีใหม่ทั้งน้อย
เออผมหาก็เป็นปีใหม่อายุก็หาก็ได้สิบสองปี
สิบสองปีจากรอบอ่ะ
เป็นไงนะฮะกันชิบหาปี
เออ
โอ้ยแม่งแล้วขอบอก
ว่าให้ ว่าให้มันม่วนเนาะพี่น้อง
ขอมกขอบใจเลยเนาะหมู่ขู่เอ้ยมาผูกขู่เฮือนกับไม่แห้งแล้วก็ได้อืมน้องหูมีหูตาเนี่ย
อืม ไม่เห็นประตูขางเดียวอ่ะทางทางมีประตูอ่ะนี่
อัดเป็นอัดเบิดวันนี้
เอาเดี๋ยวหน้าว่าจะขังเดียวนี่แหละ
เพิ่นว่ามันสบายญาติเพิ่นอัดให้หมดวันนี้
บริเทนะคันใดผู้บัด
อืม
ไปข้าเมื่อก่อนเฮ้ยบาดนี้อยู่ดีไม่แห้ง
กินได้อยู่เออจ้าถูกกินได้อยู่เอา
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงสำนี้เด้อพี่น้องเด้อ
จักแล้วบ่จัก
ขอให้พี่น้องทุกท่านนอนตรงนี้มีแห้งสุขภาพแข็งแรงเด้อ
เออแกงหมูนั่น
มันมีสีสุขเงินทองร่ำรวยสุขภาพนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เขากล่าวคำว่าสบายดี